สวัสดีค่ะ รู้จักพีชานนท์เจ้าบ่าวของแพท ณปภา แท้จริงทำงานอะไร ขึ้นแท่นเจ้าบ่าวป้ายแดงแล้วสำหรับพีชานนท์วันนี้ 23 มกราคม 68 หนุ่มพีควงแขนหวานใจรุ่นพี่แพท ณปภา เข้าพิธีมงคลณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารท่ามกลางเพื่อนสนิทมาร่วมแสดงความยินดี และเข้าพิธีสำคัญในวันนี้อย่างเรียบง่ายแต่อบอุ่นสุดๆ สำหรับหนุ่มพีที่หลายคนสงสัยว่าเขาคือใคร หนุ่มพีจบการศึกษามัธยมที่ประเทศอังกฤษ เข้าเรียนต่อที่ Bournemouth University ส่วนด้านการทำงานหนุ่มพีทำธุรกิจส่วนตัวโดยก่อนหน้านี้หนุ่มพี เผยหน้าที่การงานของเขาทำงานเทรดหุ้นและทองคำในตลาดหุ้นถูกกฎหมาย โดยมีการจดทะเบียนในไทยยืนยันสามารถตรวจสอบ ในตลาดหุ้นไทยได้ ขอบคุณที่นี่ .com ค่ะ